So hungry อ่ะ อันนี้หนูตอบได้เพราะว่าตอนที่หนูอยู่อเมริกาตอนเด็กๆเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าเหมือนตอนอยู่
อืม
เอส เอ ไหม
ยู เอส เอ ด้วยเนาะนี่ขนาดอยู่แต่เด็กนะ ยู เอส เอ
ฟิตกระพงอ่ะเอ้ย
ฮะ
ปลากระพงไง
corn ภาษาไทยคืออะไรนะไอเม็ดเหลืองๆตรงเนี้ย
ข้าวโพด
อ๋อ yes ข้าวโพดข้าวโพด ranch ตัว R ทำปากกลม
หรือจะเป็นแวนฟอร์
หล่อเปียว
เฟี้ยว
มีผมคนเดียว
คนเดียวรูปละ กินอะไรปะ
อืม
กินเลย
คนเป็นการเล่นมุกงี้ปะ
หมีเลย กุ้งอะไรครับพี่แฮ
กุ้งลายเสือค่ะ
วายชิมเรียวผัดนะคะนี่
ชิมเลยนะ
เรียวผัด
So good morning. You don't need to actually pronounce good. You need to pronounce the sound g.
Good
Good morning.
Good morning.
Good job. Good boy.
Good boy.
Try it. I hope that helps.
เห็นในฝรั่ง TikTok เขาชอบทำกันอย่างเงี้ย ฝึกเป็นสายฝอไง
For instance, New York itself would be said, no York. Okay?
ฮะ
Let's look at another word. Coffee.
Coffee Coffee
Don't you want no but when you can get some coffee. All right?
You know my woman, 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 coffee. Wow, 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 wow.
แม่เป็นไรเนี่ย
เอาอีนี่กูก็ฝึกเป็นสายฟงสายฝอฝอแบบ ยู เอส เอ
แล้วคือแต่งตัวฝ่อพูดฝ่อนี่ทำอะไรเนี่ย
แล้วฝอที่แปลว่าฝาชีด้วย
โอ้
คือไม่ได้แปลว่าฝรั่งด้วย <laughs> วันนี้แดดมันแรงมากดังนั้นฉันจะออกไปใช้ชีวิตแบบสายฝอแบบสาว แอล เอ แอล เอ girls วันนี้นะฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันจะไปหาอะไรฝอๆกินเหมือนอยู่อเมริกาเลยอะ
อุ้ย
แบบนี่แหละ ยู เอส เอ อะอันนี้อยากรู้ว่าหน้ากูฝอ กี่โมง
ตาไคลี่
พูดตรงตอนนี้เหมือนพระจีน <laughs> ก็คือคนที่โดนตีใน แอล เอ อะแหละกูนั่นแหละ ไปตามเพื่อนส่งเพื่อนสาวหาอะไรกินสายฟงสายฝอ Let's go ว้าวว้าวว้าว
อู้ว้าวอ่ะ
ใช่มันเป็นสำเนียงมึงต้องฝึกในอีนี่มือมึงต้องมา
โอเคได้ไอ้อะไรแม่
คือมึงต้องอย่างมึงต้องฝึกอย่างนี้ก่อนมันจะมาอย่างนี้สัตว์เพลวไปแล้วมันก็เริ่มตันแลนตันตันเนี่ยมือฝอ
แม่ถูกแล้ว
ฝอได้งี้กูไปก่อนนะมึงจะเล่นอีนี่ ไปยัง ถึงแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ Sizzler ค่ะ เพราะว่า summer นี้ Sizzler เขาเล่นใหญ่มากกับเมนู Sizzling ยู เอส เอ Barbecue ค่ะ ไม่ว่าจะสายฝอ สายเกาสายไหนก็ตามเนี่ย เป็นอันน้ำลายแตกแน่ ๆ ค่ะ สายถ่ายรูปถ่ายอะไรมาทำคอนเทนต์กันได้หมดเลยนะ เพราะว่า
สายฝอ
อือฮะ
สายถ่ายรูป
อือฮึ
สายทำคอนเทนต์
อือฮึคือพี่จะมากินบาร์บีคิวเสียบไม้เขาแบบว่าเป็น
แล้วยังไงต่อ
experience การกินแบบ ยู เอส เอ เลย
อ้าว ถูกต้องสิ
แล้ว you ยัง speak ไทยอยู่เลย
ไทยบ้าง English บ้าง
I จะไปกินข้างในเนี่ย
I ไปด้วย
เอา you go I go Instagram
together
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 เอาไอ้เรื่องพวกมาทำไม
คือหนู so hungry อ่ะ แล้วได้ยินว่าเป็นสายฝอ ยู เอส เอ vibe อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอยากที่จะมาด้วย
เออเออ อยากกินด้วย
ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ พี่มากับแฟนพี่
พี่ไม่มีแฟน
พี่มีแฟน
คือพี่อยู่ใน Imagine เกินอ่ะ
ฉันอยู่ในโลกของความเป็นจริง ความเป็น true
You single
ฮ่าอย่างเงี้ยเหรอ
I have boyfriend
ใครคะ
มัน
เมื่อไหร่
<laughs> นายเยีย
ฉันถามมันบอกไม่ใช่ มันบอกมึงจ้างมันเป็นรายเดือน
เลียว นั่นคือ my husband
ตอนนี้จะกินอะไรคะ
อะไรที่มันฝอฝออ่ะ
เอาแบบฝอเอาแบบ ยู เอส เอ เอาแบบเมกันแท้ๆเลยนะ
ถ่ายรูปได้
เออ
ฝอฝอ
เออ
กินแล้วเหมือนอยู่ แอล เอ อ่ะ
เออ แอล เอ girls
อะไร girl
เอาเลยไหม
ได้
งั้นไปข้างในค่ะ พี่จองโต๊ะไว้แล้ว
อุ้ยเอาดี
จัดเต็มเลย
วาย
อ่าฮะ สั่งเนื้อสั่งอะไรเพิ่มได้เลยนะลูก
ได้เลยค่ะพี่ใครหิวมากตอนนี้
เพราะว่าเราเป็นแบบว่าสาวอเมริกาอยู่แล้ว
โอ้ย so hungry อ่ะ
สาวอเมริกามันต้องกินอะไรแบบว่าเป็น portion ใหญ่ไง เอาส่งมาได้เลยนะคะ
ถูก
นี่พี่ไปตักสลัดบาร์มาให้แล
ว้า วาย้วายวาย
ว เธอไฮโซมากขอบคุณค่ะ
พี่เอแคร์ ยู เอส เอ วายป้า
ยู เอสเอ Vibe น้องฟุกอะไรที่น้องฟุกไม่อิ่มน้องฟุกสามารถ talk to me ได้เลยนะ
วายได้พี่เอแคร์หนู talk แน่ๆ หนู say แน่ๆ
กูชอบมึงอะ
หนูมีแฟนแล้ว I have boyfriend
ไม่ไม่ถึงว่าชอบแบบไอดอล
Thank you
เอ้ย คืออยากรู้ว่ามึงไปเริ่มมาเป็นสายฝอแต่เมื่อไหร่
แฟนหนูเป็นสายฝอ
มันฝอตอนไหน
โอ้โห อเมริกา boy อะ
เห็นตอนเด็กมันคาถานารูโตะเอาบึ๊ดจึ๊บเนี่ย
ตอนเด็กเราก็ตัดออกไปเราไม่นับเรานับตอนที่แบบเข้าใจแล้วโตแล้วร่างทองแล้ว
อ๋อ อืม ล้างทองแล้วโกบาดี้
Yes กบาดีอ่ะ
แล้วปกติมาสยามบ่อยมาทำอะไรวะ
เดินไงมาสยามก็มาเดินไงเดี๋ยวก็มีช่องนู้นช่องนี้สัมภาษณ์
Walk Wine
วัยรุ่นสยามไง
<laughs>
มาจากวัยรุ่นสยาม
ชื่อรายการมึงยังนึกไม่ออกเลย
พี่ตู่ไม่ค่อยทำอ่ะ
จะไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะหมายถึงว่าอยากมาสยามเพราะอยากโดนสัมภาษณ์
เป็นไร สมัยเราไม่มีอ่ะ
ไม่มี
เอาไม่ใช่สมัยเราด้วยสมัยหนูไม่รู้จักสยามหนูรู้จักมากสุดคือเซ็นทรัลลาดพร้าวคือถือว่าปิดเทอมมากิน เคเอฟซี
ก็รู้เลยปิดเทอมเขามากิน
มาแล้ว
Sizzler กันค่ะ
อ๋อ ถูก ตอนเด็กคือนัดรวมตัวเลย ไม่รู้จักสยามพี่หรือพี่เดินสยามไปตอนนั้นแล้วหรอ
รู้จักสยามเพราะเป็นคนกลางเมืองอะ
เด็ก คือเด็กคลองเตยก็เดินสยามแล้วหรอ
สยามอยู่ข้างคลองเตยรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้ไง ไม่รู้
คลองเตยแล้วก็สยามเลยแต่ว่าไม่ได้มาเพราะไม่มีตังค์ I have no money
อื ม
นี่
อะไรล่ะ มาสิ
คือพอรู้ว่าแกจะมากับฉันฉันก็เลยต้องสั่งอะไรที่มันเป็นเซตอย่างนี้ไฮโซดูเธอดูนี่ ยู เอส เอ Barbecue ต้องเป็นเซตสำหรับน้องฟุกเลยเพราะน้องฟุกคือสายฝอพูดไทยไม่ค่อยได้
ได้บ้าง little bit
เจ๊ <laughs> A little bit เขาเป็นเซตใหม่แล้วสำหรับว่าสไตล์แบบอเมริกันเลยน้องฟุกนี่อย่างอันแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวเนื้ออันนี้เป็นหมูแล้วก็อันนี้เป็นทะเลแบบนี้
เหมาะกับหนูไหม เออ อืม fish กระพงอ่ะเอ้ย
ฮะ
ปลากระพงไง
ฟิชกระพงเหรอ
fish กระพง
คือพี่อยากให้ฟุกลองมากเพราะว่าเมนูใหม่เนี่ยเขาเป็นบาร์บีคิวรสชาติสไตล์อเมริกันแท้ๆเลย
อ่ะ อันนี้หนูตอบได้เพราะว่าตอนที่หนูอยู่อเมริกาตอนเด็กๆเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าเหมือนตอนอยู่
อืม
เอส เอ ไหม
เออ ยู เอสเอ
เออ
ด้วยเนาะนี่ขนาดอยู่แต่เด็กนะ ยู เอส เอ
พูดให้แบบคนไทยเข้าใจง่าย
อ่าเป็นสำเนียงเขาเรียกว่า Tinglish สำเนียงไทย
ใช่ ใช่ ไทยรังเกตอ่ะ
<laughs> ไม่รู้แหละแต่ว่าพี่กล้า firm นะว่าสามเมนูที่พี่จะให้ฟุกได้ทานวันนี้เนี่ยมันต้องเหมือนอเมริกาแน่ๆเลยเพราะว่าอย่าลืมนะว่า
ค่ะ เพราะว่า
Sizzler เนี่ยเขาเกิดที่ไหน
ยู เอส เอ หรอ
ยู เอส เอ
ต้องพี่รู้ที่หลังเพราะอะไรรู้ไหมรูปหนูตอนเด็กๆกับแม่หนูอุ้มอยู่หน้า Sizzler
จริงเหรอ
ที่ ยูเอส เอ
สมัยนั้นเขาขายอะไรบ้าง
โอ้โหเยอะก็เมนูพวกนี้แหละ fish กระพง fish กระพงเนี่ยมี
คือพี่กลัวฟลุกไม่อิ่มเพราะว่าฝรั่งเขาจะกินกันเยอะไงคน
เออ ใช่เพราะฉะนั้นสั่งแบบไหน
ทางหน้าเลยค่ะ
ถูกต้อง so good มากพี่แคร์
ทำไมฟลุกชอบกินอันเนี้ยคือพี่ชอบกินซุปแบบนี้มากเลยซุปทูน่าซุปเห็ดอะไรอย่างเงี้ย
แม่ชอบทำให้กิน คือ mother หนูชอบ cooking อันนี้ให้ทำ
อุ้ย
อุ๊ย อ่าชอบจริงหรือเปล่า
หล่อแม่ก็ทำซุปแบบนี้หรอ
มันเป็นซุปแบบมันอ่ะ
อ๋อแม่เป็นฝรั่งใช่
ถูกแล้วก็จะมีมันเหลืองๆอ่ะมันจะนิ่มๆเวลาแบบต้มนานๆอ่ะ
อันนั้นซุปอิสลามซุปไก่บ้านกูชอบทำโรยหอมเจียว
mother หนูออฟเรียวไทย จะมาอิสลามอีก
อะไรมันก็อาหารไทยมึงได้ไปกินที่อาบูดาบีมั้ง อีนี่จริงๆเราน่าจะโทรชวนยายตูนมาเนอะอันนั้นคือเมกันแท้ไม่มีพาสปอร์ตไทย
เพิ่งมาอยู่ไทยไม่กี่ปีอืม
ใช่ คือเราต้องชวนชีมานะวันหลังอ่ะถ้าเราจะมาใช้ activity ใส่ฝอ
และยิ่งเป็นเมนูแบบ ยู เอส เอ ด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้โห oh my goodness she can't eat the Thai food
เหมือนมาก
อุ้ยอันนี้อร่อยมากอันนี้เป็นเมนูใหม่ของเขาเลย
อะไรคะพี่แคร์
เป็นเมนูแตงโมปลาแห้งนี่คือจะมีความแบบว่า
ว้าย
Thai food and fusion
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษว่า a melon fish so hot
yeah ปิดอะไรนะ
fish so hot
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันร้อนเนี่ยมันก็แห้งถูกไหมคือเวลาแบบหน้าร้อนมันก็จะแห้งแล้งเออ
มันร้อนมันแห้งมันไม่ได้มีแค่แตงโมปลาแห้งฟุกแครอน
ยังไงคะพี่แคร์จือปาก
ดูก่อน ยูซี ก่อนอันนี้เป็นซาลซ่ามะม่วงน้ำดอกไม้ mango ซาลซ่า mango
ไอ water flower เอ อ
yes water flower แล้วก็มีนี่เลยค่ะใหม่ล่าสุดสิ่งนี้คือ spicy corn salad
ว้า
corn ภาษาไทยคืออะไรนะไอเม็ดเหลืองๆตรงเนี้ยที่มันจะเป็นแบบ
ข้าวโพด
อ๋อ yes ข้าวโพดข้าวโพดเห็นว่ามันเป็นเมนูใหม่แต่ว่าก็ยังอยู่ในสลัดบาร์เหมือนเดิมนะหมายถึงว่าเราก็เดินตักจ้วงได้ทั้งวันเลยแต่อันนี้ดีมากปลาแห้งเนี่ย
ใช่ ได้เหมือนเดิม ยังไงคะ ยังไงคะรสชาติเป็นไงคะพี่แคร์
คือแตงโมหวานปลาแห้งอร่อยหอมคนแก่น่าจะชอบพาคุณแม่คุณยายแบบมาตักได้เลยอ่ะคือเมนูนี้สังเกตว่าเราเวลาเรากินเนี่ยเราจะได้แบบว่าความเย็นๆเนาะเขาทำมาต้อนรับ
อืม อืม
summer vibe
อืมมีเราร้อนๆก็เลยเข้ามา Sizzler มาสลัดบาร์
นี่ไงจะมากินแตงโมแตงโมอะไรอย่างเงี้ยเย็น
แบบนี้นี่เอง
นี่ว่า texture ปลาแห้งเขาเนี่ยมันจะต่างจากที่อื่นมากๆมันจะมีความนุ่มบางอย่างอะแล้วมันจะได้ทั้งกลิ่นรสชาติสัมผัสที่มันหวานเค็มตัดกับแตงโมที่มันหวานมากอย่างเงี้ย
อืม อืม
อร่อยแต่ว่าเขาตัดเลี่ยนฉลาดมากเขาจะแตงกวาจะได้ texture ความกรุบกรอบซึ่งอร่อย
เหมาะไหมกับ summer นี้
summer vibe
แม่ชิมเลย
อันนี้จะมีข้าวโพดเนาะผักสลัดแล้วก็
ชีสกับ spicy
เอาหรอ อือหือ
ยังไงพี่แคร์
ออกหวานอ่ะข้าวโพดหวานมาก
ใช่แต่ก็ตัดด้วย
เฮ้ยเพราะว่าหวานต้องตัดด้วย
เปรี้ยว
มึงรู้มุกไทยได้ยังไงอ่ะดูหนังไทยมาก่อนเหรอ
ดูบ้าง
แล้วก็อีกอันนึงอันนี้ไม่ทานไม่ได้เลยเป็นซอลซ่าแต่ว่าที่นี่ชนะเพราะว่าเขาใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ก็จะได้ความแบบว่าสดชื่นเปรี้ยวซาบซ่านะตัดกับมะม่วงหวานๆอย่างเงี้ยอร่อยเลย
อืมอ่ะพี่ชิมให้ดูหน่อย
อืม อืมเย็นๆเลยอร่อยมาก
โอ้โห summer ของจริงอะมะม่วงเป็นไง
อื อ หวานมาก
น้ำดอกไม้ไง
อือ
ถูกต้องไหมล่ะ
อร่อยระหว่างเราบาร์บีคิวนะพี่แอบสั่งเครื่องดื่มของพี่มา
ฟังนะอันเนี้ยถ่ายรูปคู่คือ ยู เอสเอ
มา
มากครับ
แต่อเมริกาจริงนะ
อเมริกาจริง
อันนี้อเมริกาจริงคือใครแบบว่าเป็นสายคอนเทนต์ลง TikTok เดี๋ยวเธอมาถ่ายที่นี่ได้เลยนะ
ถูก
เมกาวาด
มีของหนูไหมอะอ่ะแบบฝอฝอเลยนะแบบฝอเลยอะ
ชาดำเย็น
โอ้โห นั่นมันกาแฟโบราณเกินเอาแบบฝอฝอเลยอะให้แกตแบบฝอเลยแบบ เรียนน่านิกกี้มินาจ
International โอเลี้ยง
โอ้ใส่ฝอ
นี่ของหนูมีเนี่ยช็อกโกแลตบราวนี่นะคะ
ว้าย ของพี่แกคืออันนี้เหรอ
ของพี่คืออันนี้
Salted Caramel
ใช่
ว้าย
ของฟุกมาแล้ว
น่ารักมากเลยอ่ะของฟุกนะฮะนี่ช็อกโกแลตบราวนี่พี่
เออ เออ Catch me outside how about that Catch me outside how about that
ถูกต้องมากเลยอ่ะ
อร่อยมากคือวิปปิ้งครีมอ่ะมันเหมือนแบบวิปวิปที่อยู่บนหน้าเค้กอร่อยอร่อยหวานหวานอ่ะมันจะต่างจากวิปปิ้งครีมที่อยู่บนเครื่องดื่มยี่ห้ออื่นๆเนาะ
อืม
ที่นี่คือหวานหอมอร่อยมากโดยเฉพาะเมนูคาราเมลของเอแคลร์ของฟุกล่ะ
บราวนี่นุ่มมาก
อืม
ไปหนูไม่ค่อยกินบราวนี่เพราะว่ามันแบบชอบแตกตอนมันเจอแบบชีสมันแบบ soft มากๆอะไรอย่างเงี้ยตอนพอเราเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันมันนุ่ม
แล้วมันก็เลยนุ่ม so soft เนาะ
so soft ว้ายพี่แค่
อุ้ยอะไรอ่ะ นี่ทุกคนมาแล้วนะคะ เมนูแรกของเราที่เราสั่งไปเมนูใหม่ของเขานะคะทุกคนสิ่งนี้คือ
ค่ะ
Buffalo Wings
ว้าย
เป็นการเขาเรียกว่าเสิร์ฟน่องไก่ปีกไก่แบบอเมริกาแท้ๆนี่ก็จะเป็นไก่ทอดแบบนี้นะคะคุณผู้ชมจ๋าที่ราดด้วยซอส
ปีกไก่ ถูก
ranch
แรน
ranch ตัว R ทำปากกลม
หรือจะเป็นแรนฟอร์
หล่อเปียว
เฟี้ยว
<laughs> มีผมคนเดียว
คนเดียวรูปละ อะยังไงเว้ยแก
นี่ก็กินได้เลย
ติดเล่นเกิน
คือแบบคนอเมริกาเขากินกันอย่างนี้เลยนะเผื่อใครไม่เคยไปอเมริกาแบบพวกเรา
ใช่
คนอเมริกาเขากินกันอย่างนี้แหละเป็น ranch sauce
แบบนี้ เผลอๆจริงๆคนอเมริกาใช้มือด้วยค่ะ
นี่ไง
เขาใช้ real hand อะ
อือหือ ranch sauce เนี่ยเขาจะมีความเปรี้ยวๆหน่อยนะครับเป็นครีมครีมเปรี้ยวๆอร่อยหนังเนี่ยกรอบข้างในเนี่ยคงความนุ่มเหมือนเดิม
นุ่ม
รสเนาะ หืม
เอ๊ะค่ะ
น้องฟุกพี่เผลอแป๊บเดียวเอาอะไรมาละลูกเนี่ย
ว้าย อันนี้เป็นของที่ว่าถ้าเราสั่งเมนูหลักเราจะได้หนึ่งชิ้นซึ่งเราสั่งไปสามเมนูไง
ใช่เราก็เลยได้สามแม
สามชิ้น
่
cheese toast เป็น signature ของ Sizzler
คือต้องบอกว่าใครก็ตามที่มา Sizzler เนี่ยเราไม่กิน
ค่ะ
cheese toast เนี่ยมาไม่ถึงนะคะคนละหนึ่งเพื่อความปังน้องฟุกแครอน
ถือว่ามาไม่ถึง ถูก เพราะว่าถ้าไม่ทานถือว่า
มาไม่ถึงพี่ชอบกินอย่างนี้เอา
ยังไง
cheese toast นะคะมาจิ้มกับนี่ทูน่า
ชอบเมื่อไหร่
ชอบมานานแล้วที่บ้านอยู่เบี้ยมันอย่างนี้แหละ อือหือ
อยู่ทั้งวันอะไอรสชาติอะไรเงี้ย
ทั้ง ทั้งวันมันจะเป็นหน้าขนมปังกรอบๆซึ่งบางมากแล้วเนี่ยมันกรอบมากนะเธอเธอเอามาจิ้มกับตัวทูน่าแบบนี้
จิ้มกับทูน่า อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่น้องฟุก มาแล้วนะคะกับสามเมนูที่เราอยากจะทานกันมากในวันนี้ตัวแรกเนี่ยเป็นบาร์บีคิวเนื้อนี่เสิร์ฟพร้อมกับ Buffalo Wings
เมื่อกี้ที่เรา ทานไปไว ranch sauce นะฮะ
Ranch Sauce แบบนี้เลยเหมือนกันเลย นะคะอันนี้จะเป็นบาร์บีคิวหมูเนาะแล้วกับบาร์บีคิว
ว้าย
ranch sauce เหมือนกัน
อ๋อเขาแถมอยู่ในเซตแบบนี้เลย
แบบนี้เลยให้มาเป็นกระทะแบบนี้เลยส่วนอันนี้เป็นทะเลก็จะมีปลากระพงมีกุ้งค่ะแล้วก็
ว้าย ค่ะ นี่
Buffalo Wings
ว้ายแล้วคือเขาเสียบไม้แบบเป็นแบบ
เหมือนกันแบบนี้เลย
feel แอพิเรียอเมริกาเลยอ่ะ
ใช่ น้องฟุกลองชิมก่อนเดี๋ยวค่อยมาเมาต่อพี่มีอะไรจะบอก
อุ้ย คือตอนนี้มันเสิร์ฟบนถาดร้อนแบบควันขโมงชงเฉงอ่ะอุ๊ยอันนี้ดูปอบปะครับแม่
เออ ควันขโมง
ชงเฉงอ่ะ
ส่งเฉง
ปอบปะ
ฟอมากนะที่จีนไม่เคยพูดแบบนี้อันดับแรกนะน้องฟุกเห็นไหมว่าซอสบาร์บีคิวเนี่ยเข้มข้นเนี่ยราดมาท่วมเลย
ท่วมท่วม ท่วมเลย
นี่พี่ขอเปิดด้วยเนื้ออุ้ยน้องฟุกเปิดด้วยหมูไฮโซอ่ะ
ก็เจอคนละอันไง
ไฮโซอ่ะ หืม นี่จิ้มซอสบาร์บีคิวเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ อ๋อ
ยังไง
ร้อน
ร้อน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 เลยไหม
เนื้ออร่อยมากหมูอ่ะ
หมูก็นุ่มมาก
อืม
นุ่มมากเลยอ่ะ
ซอสไม่ได้เผ็ดนะเธอมันแค่หน้าตาสีแดงเฉยๆนะแต่มันไม่ได้เผ็ดนี่ทุกคน อ๋อหืมหืมฟุกจิ้มซอสร้อนๆเลยอ่ะ
กินอะไรปะ
อืม
กินเลย
คนเป็นการเล่นมุกงี้ปะ
หมี่เลย
<laughs> พี่ต่อด้วยกุ้งเลยอุ้ย ไฮโซปะแล้วเหมือนพวกว่าวัยรุ่นอเมริกาในซีรีส์อะที่มานั่งกินบาร์บีคิวกันอย่างเงี้ยในฤดูร้อนอะคือกุ้งให้ตัวใหญ่ไปปะวะแล้วกุ้งที่นี่นะทุกคนนอกจากจะใหญ่แล้วนะ เห็นไหมว่าตัวใหญ่มากเลยอะไม่ใช่กุ้งโบเบเบ้นะจ๊ะหนูเขาใช้
ค่ะ
กุ้ง
not normal หรอ
นอน not normal
กุ้งอะไรครับพี่แฮ
กุ้งลายเสือค่ะ
ไว้ชิมเรียวผัดนะคะนี่
ชิมเลยนะ
เรียวผัด
<laughs> กูจะบ้าอีดอก
เฮ้ยพูดดีๆนะคะอุ้ยด้วย
หืมกุ้งหวานมากอ้าวน้องฟูเอาไปสิ
อุ้ยขอบคุณนะพี่ค่ะไม่ต้องใหญ่หรอก
เนี่ย
โอ้
ทะเลก็อร่อย อือหือคุณผู้ชมจ๋าอร่อยมากเลยอ่ะตอนนี้คือที่เราเงียบๆไปเดี๋ยวเพราะว่าเรามันหยุดไม่ได้แล้วมันเริ่มแล้วอ่ะ
คือสังเกตเลยว่าถ้าอร่อยจะเงียบเป็นปกติ
เออเนี่ยโดยเฉพาะซอสบาร์บีคิวที่เขาแบบว่าให้แบบท่วมๆแบบเนี้ยเต็มกระทะเลยนะอร่อยมาก ปลาค่ะ หนังปลากรอบแต่เนื้อปลานุ่ม
ซิลเลอร์กระตุกอ่ะ
อ๋อมีกระตุก
ช็อตดีอ่ะ
เออกระตุกเป็นภาษากระเทยนะแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเพื่อให้เกิดเรื่องใหม่แล้วว้าวและ
แล้วว้าวอ่ะ
Amazing อย่าลืมนะสนุ Buffalo Wings ค่ะสั่งมาเพิ่มได้เลยอย่างนี้เลย
คือที่เขาแถมมาในเซตอะถ้าไม่พอคือสั่งเพิ่มได้เขาเป็นเซตนี่ไง
เนี่ยสั่งต้องแบบเรา มันจะเป็นเซตแบบว่าสามชิ้นห้าชิ้นอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าในเซตเขาให้มาสามอยู่แล้วก็จุใจพออยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็ในทุกๆเมนูเนี่ยจะได้ cheese toast ด้วย
เออ
อะไรอยากกิน cheese toast หลับตาเคี้ยวอะ
หืม แบบเราทำไม
นึก feel ตอนเด็กๆอะตอนแม่อุ้มอยู่ที่แบบเบเวอรี่ฮิลล์อะ
เด็กๆเบเวอรี่ฮิลอยู่ที่ไหน
ยู เอส เอ
เบเวอรี่ฮิลมีอะไรบ้าง
หน้าแปดเจ็ด
ลาดพร้าวแปดเจ็ดเหรอ อ่ะเมื่อกี้ที่บอกให้น้องฟุกลองทานก่อนรู้สึกแบบเอะอะอะไรไหม
จะบอกว่ารู้สึกเหมือนแบบได้ experience อะไรใหม่ๆเหมือนคนเมกาเลยพี่
เออ
มีอะไรพูดมาสิ
ไม่จะบอกว่าจริงๆแหละเนื้อที่เรากินเนี่ยทั้งหมูทั้งเนื้อเนี่ยมันก็คือสเต็กของเขานั่นแหละ
เนื้อ หรอ
แต่เขานำมาจัดเสิร์ฟในรูปแบบที่มันเป็นบาร์บีคิวมากขึ้นสร้าง experience หรือว่าประสบการณ์ใหม่ๆในการทานเราจะได้แบบว่ามี
อ๋อ
inner ของความเป็นสาวอเมริกาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดถึง Sizzler เนี่ยตัวตัวสเต็กของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเรื่องชื่อลือนะเขาเป็นร้านสเต็กกันเนาะ
ใช่
หมูดีเนื้อดีแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ถูก
วันนี้เนี่ยเขาเสิร์ฟมาในรูปแบบของบาร์บีคิวไงคิดดูว่าความอร่อยแล้วก็เขาเรียกประสบการณ์ในการกินอ่ะมันจะมากขึ้นขนาดไหนเป็นบาร์บีคิวแบบเสียบไม้อ่ะไม่มีใครทำนะคะ
ว้า ไม่มีปกติก็คือวางอยู่บนจานปกติเป็นชิ้นๆ
แต่อันนี้แหละคือเมกาแต๊ๆนะเจ้า
แต่แต่เรียวๆ
<laughs>
not แต่
เธอจะบอกนะว่าใครที่พลาดนะไม่มากินบาร์บีคิวเสียบไม้ที่ Sizzler นะเธอจะพลาดเลย
พลาดจริงๆ
อร่อยมากวันนี้หมูเป็นดาวอ่ะ
อืม
หืม
แล้วเป็นดาบมันยากปะ
มันยากแล้วฉันเพิ่งรู้ว่าซอสบาร์บีคิวอร่อยมากเลยอะ
มาก
เมนูใหม่ที่เรากินมาทั้งหมดเนี่ย
ยังไงคะ
อย่างเช่นตัวแตงโมปลาแห้ง
วาย
ซาลซ่ามะม่วงน้ำดอกไม
ถู้ก
spicy corn salad เนี่ย
ยังไงคะ
อยู่ที่สลัดบาร์
รวบตึงอยู่สลัดบาร์
ตักได้เลยเป็น summer vibe
วงในเขาเล่ากันว่าไม่ได้มีแค่สามเมนูนี้นะ
มีอีกค่ะ ถ้าพี่รู้ว่าเธอจะกินพี่จะสั่งมาให้แต่แรกแล้ว
โอ้โหผิดหวังอ่ะ
นี่เลยมันเป็นซุปนี่ซุปนี่ซุปปึ้งเมื่อกี้เรากินอะไรซุปทูน่าไปแล้วซุปเห็ดไปแล้วซุปมันฝรั่งของหนูไปแล้วใช่ไหมของพี่ค่ะนี่ค่ะซุปแครอทกับ
โอ้วาย กับกับซุปมันฝรั่งเออ อ่า
ginger
วายแล้วของหนูล่ะคะ
ปักกุเต๋
ปักกะเต๋
เออ
หุยคนอเมริกาพวกนี้กันเหรอ
ใช่ค่ะนี่ความเข้มข้นของตัวซุปนะคะอันนี้เป็นแครอทนะคะกับ
ยังไงคะ
ginger กับขิงนี่ อือหือที่แรกนึกว่าจะเป็นแบบกลิ่นขิงแบบกินน้ำเต้าหวยอ่ะไม่ใช่มันก็เป็นซุปแบบนัวๆแบบปกติเลยน้องคุณต้องชิมดิ
ลองชิมดู
เมกาปะ
แม่ต้อชอบปะอะไรอย่างเงี้ยชิมดิคือเมกาบ้านเฮามากอ่ะ ตกใจ อันเนี้ย
อร่อยมาก
อันเนี้ยคือของจริงเลยอ่ะ
Sizzler มีข้าวเปล่าปะ
มีข้าวปะ คุกข้าวอ่ะ
อืมอันนี้อร่อยมาก
เออ
มันจะมีเห็ดมีแบบเหมือนเมื่อกี้เหมือนเหมือนคล้ายๆซี่โครงหมูอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มีหัวไชเท้าด้วย
มีหัวไชเท้ามีโอ้โหอีนอก
ของหนู ของพี่อันนี้
จริงๆมันหยิบใหม่ได้เรื่อยๆค่ะมันอยู่ในสลัดบาร์เนาะ
อ๋ออันนี้ขึ้นรวมอยู่ในสลัดบาร์ด้วย
คือเดินให้แฟตเลยจะเอากี่รอบเอาได้หมดของหวานมาแล้วค่ะนี่
น่ารักมากเลยอ่ะ
หยิบได้เรื่อยๆเหมือนเดิม
อันนี้คืออะไรคะว้าว
วุ้นใบเตยแคนตาลูปมันจะเป็นวุ้นใบเตยที่เราคุ้นๆหูกันอะแล้วก็ราดเป็นเหมือนนมเหมือนกะทิอ่อนๆเด็กๆชอบนะเว้ยใครที่แบบว่าพาลูกพาหลานพาเด็กมาเตรียมตัวนะเด็กหยิบไม่ต่ำกว่ายี่สิบอันอันอย่างเงี้ยอร่อยนี่แล้วก็อันนี้อันนี้ของโปรดน้องฟุกแครอน
ถูก ช็อกโกแลตมูสทำพี่แคร์เป็น
อืม
signature ด้วย
อร่อยอ่ะจบไหม
ตบมาก
นี่ อร่อยมากมันเป็นมูสที่มีน้ำหนักเว้ยมันจะเป็นมูสที่ยังสู้ลิ้นเราอยู่
อืม เออ
เข้าใจว่าเราเราต้องใช้ลิ้นดุลกับเพดานอยู่อะเพราะว่ามันมีความเหนียวความข้นของมูส
เออ
ที่ไม่เหมือนมูสใส่ผมอะ
เกือบจะเคี้ยวได้อ่ะ
เออมูสใส่ผมอร่อยนะเคยกินปะพี่ชอบกินอย่างลบกับมูสใส่ผมคือกินหวานเป็น prop อะกินแบบแอบๆแต่กลับมากินข้าวเหมือนเดิม
พี่เดี๋ยวก็หมดหรอก
คือ
เนี่ย
ฟุกฟังนะจะพูดเป็นรอบที่ร้อยของวันนี้
ว่า
สลัดบาร์ตักได้เรื่อยๆ
คือเห็นพูดแบบอันนี้เรื่องจริงปะ คือไม่มีวันหมดหรอขอเห็นกับตาได้ไหมพี่
เนี่ยตรงนู้นเดินไปสิ
พาไปสิ
โอ้รำคาญนะ
คือมันก็ต้องมีหลักฐานหลักอะไรคือเวลาพูดก็ต้องมีหลักฐานแต่ว่าไม่จริงถ้างั้นนะ
ฟุกมึงเดินไปปะปะ นี่ไงสลัดมาเห็นไหมจ๊ะจะเอาผักเอาอะไรยังไงเนี่ยวิถั่วแลนเทา
ก็คือ infinity หรอ
infinity
กินได้เรื่อยๆอ่ะ
เนี่ยถั่วเธอข้าวโพด tomato
โอ้ tomato
น้ำสลัด
ว้าว
มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกหรือนี่ไงเมนูใหม่ที่เราตักให้น้องฟุกทาน
อ่าแตงโมปลาแห้ง
แตงโมปลาแห้งค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ spicy corn salad
วาย
นี่แล้วก็นี่เลยค่ะ
อะไรคะพี่ค่ะ
ซาลซ่าสลัด
ซอซ่า mango water flower
ใช่ซาลซ่ามะม่วงน้ำดอกไม้คือตักได้เรื่อยๆเลย
ว้าว ไม่มีจำกัด
ซีฟู้ดสลัดเนี่ย
ก็ต้องสิบหรือเปล่า
เนี่ยมันจะเป็นปูอัดอย่างเงี้ยอร่อยมากฉันชอบมากฉันชอบการออกแบบของเขาอะ
ยังไงคะ
เนี่ยมันมีที่กั้นหน้าเราอีก
อ๋อเวลาพูดเวลาคุย
เออหรือจะเป็นซุปเมื่อกี้นี้ที่เราชิมกันไป
โอ้ย
บักกุเต๋เมื่อกี้นี้
ค่ะ ปกติมันก็เต๋อ
ที่แม่ต้อชอบแน่นอนแล้วเต็มหม้ออย่างนี้ตลอดนะคะ
วาย เต็มหมด สี่โมงครึ่งยังอยู่สลัดบาร์จัดไปน้องชาย
จัดไปน้องชาย มาหรือว่าจะเป็นตรงนี้เลยนี่เห็นไหม
นี่แหละที่อยากเห็นกับตาว่าเท่าไหร่ก็ได้จริงไหม
นี่ไง
เชื่อแล้ว
เท่าไหร่ก็ได้เลยค่ะหยิบได้เรื่อยๆเลยไม่ต้องเกรงใจเขาอยู่มันรวมราคามาแล้วไง
เรื่อยๆหรอ
เอาไหม
ไม่ก็หล่อไง
หลา
หลา
What is you you like food ฮะ
อิ่มอ่ะ ทีละเอาของหวานก่อน sweet food ก่อน
เอา sweet food เอา sweet food ก่อน
เพราะว่าอยู่ อยู่ตรงนี้ไง this one
chocolate mousse
yes หมู
อืม อืม
อันนี้ชอบมากเพราะว่าซอสอะคือที่สุดแล้วหมูนุ่มมาก
pork เหรอ In English
ปนเดี๋ยวคนดูไม่เข้าใจเดี๋ยวต้องมานั่งแปลซับอีก
อืม
ชอบหมูมากบวกกับซอสบาร์บีคิวของเขาที่ให้มาทุ่มๆเนี่ยคือถูกต้องมาก
อืมอย่างอย่างแรกนะคะชอบตัวเนื้อมากๆอย่างคนที่เพิ่งเข้าวงการเนื้อแบบแคลร์เนี่ยมาเจอเนื้อแบบเนี้ยคืออร่อยเป็นเนื้อที่นุ่มหอมการย่างมากๆเลยอะโดยเฉพาะเวลาเขาเสียบไม้มาเนี่ยมันทำให้เราทานง่ายเนาะมันกินแล้วมันสนุกได้เลยซอสบาร์บีคิวมาให้ท่วมอยู่แล้วตัว
อืม อืม
Buffalo Wings บวกกับ ranch sauce เนี่ยโอ้โห
อืม ถูกต้องไหม
อร่อยมากนึกภาพเรากินเนื้อย่างอยู่เนื้อย่างมันจะมีความเค็ม
อ่า
ของเนื้อเนาะตัดกับซอสบาร์บีคิวที่ออกหวานเล็กน้อยเนาะ
เปรี้ยวนิดๆอ่า
เปรี้ยวๆหน่อยๆเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วเนาะสักพักนึงปุ๊บอาจจะเลี่ยนในลิ้น
เออ
เรามาตัดด้วยไก่ที่ ranch sauce ราดมาแบบนี้
วาย แล้วไก่เขาทอดยังไงครับพี่ฮะ
กรอบนอกข้างในนุ่มมากอร่อยมากหรือกินไปสักพักคุยกับเพื่อนอยู่ปุ๊บเฮ้ยแอมสับปะรดหน่อยเพราะว่านี่คือบาร์บีคิวไงหนู
อุ้ย อืม แล้วแต่ในเซ็ตคือมีชีส toast มาให้ด้วย
ใช่ ส่วนฝั่งทะเลก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะฝั่งปลากระพงเนี่ยหนังเนี่ยกรอบแต่เนื้อเนี่ยนุ่ม
ยังไงคะ เออ
กุ้งเนี่ยหวานตัวใหญ่เป็นกุ้งลายเสือด้วย
อืม ไม่ใช่กุ้งธรรมดา not normal
เป็น shrimp อะไร
ชิม real ผัก
<laughs> เป็นกุ้งลายเสือค่ะแน่นอนแหละก็มี Buffalo Wings Ranch Sauce มาเหมือนกันอร่อยมาก
อืม ทุกเซตก็คือมี Buffalo Wing Ranch Sauce นี่ให้หมดเลย
ใช่สั่งกันได้เลยใครที่จะเป็นแบบว่าสายฝอตัวจริงโตเมกาถือพาสปอร์ตเมกาเนี่ยต้องสั่งเลยนะคะเมนูนี้เลยเป็นการเขาเรียกว่าสร้าง
อ่ะ
experience ในการกินแบบใหม่แบบสับเลยแบบย่างไม้แบบนี้เลยนี่ถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้เลยเครื่องดื่มก็อร่อยเช่นกัน
วาย วายเนาะ
แล้วก็พูดถึง Summer Vibe นี่เลยค่ะของเคียงต่างๆของเขา
ยังไงคะ ถูกต้อง
เมนูใหม่ไม่ว่าจะเป็นตัวแตงโมปลาแห้งนะคะตัวซาลซ่ามะม่วงน้ำดอกไม้หรือว่าจะเป็นตัว
ปลาแห้ง อืม เออ เออ
spicy corn salad เนี่ยก็อร่อย
อืม ถูกต้อง
แล้วตักได้เรื่อยๆที่สลัดบาร์ซุปใหม่ก็อร่อยนะปากุเต
ใช่ อืมโอ้โหที่มันก็เตะคือที่สุด
อยากกลัวเอาไปฝากแม่ต้อมากเลยเนาะ
มาก
เยต้อชอบแน่ปากุเตอร่อยนะคะตัวแครอทขิงก็อร่อยนะซุปอื่นๆก็สามารถตักได้เรื่อยๆเหมือนเดิมเลย
ค่ะ ถูกอย่างของหวานด้วยต่อได้เรื่อยๆเหมือนกัน
นี่ ของหวานเหมือนเดิมค่ะตักได้เรื่อยๆเลยถ้าใครอยากมากินแบบพวกเรานะคะจริงๆแคมเปญเขาเริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้ว
อ่ะ ใช่
เอาอย่างนี้แล้วกันตั้งแต่วันนี้แหละที่ดูคลิปเนาะจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนี้เท่านั้นค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมขาที่
ถึง เอ้ ย
Sizzler ทุกสาขาค่ะไปกันได้เลยสั่งตามพวกเราได้เลยอย่าลืมแท็ก story มาอวดพวกเราหน่อยใครเป็นสายฝอตัวจริง
เนาะ ถ่ายรูปเนาะแชะแชะ
เออ ถ่ายมาอวดหน่อยนะคะทุกคนค่ะสามสิบมิถุนาสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะอย่าลืมนะคะสิ้นสุดแค่นี้เลยแล้วเนื้อไม่เห็นพูดถึงเนื้อเลย
คือเนื้อหนูก็ชอบปุ๊บมันถูกใจอยู่แล้วมันเป็น medium rare หนูชอบอยู่แล้วพี่แคร์นึกออกปะคือหนูเป็นคนที่ใส่ฝอกินแบบคือเนื้อเนี่ยต้องไม่สุกเกินไปแบบ
อะไรนะ
feel medium rare อะไรอย่างเงี้ย
จ้าใส่ฝอนตัวจริงน้องมีเลียมแดฮีฟุ
ทำไม
มีเลียมแด
ไอ้ medium rare
จ้า
คือบางทีหนูก็พูดแบบไอ้นี่ไงแบบว่า
เนาะไหลมันหลายรอบเนาะเออมันหลาย
British accent
รอบ
American accent มันหลาย accent มันมี
คือพวกตรงนั้นสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยคนที่ร้องเพลงเมลอนเป็นเลมอนก็คือมึงนี่แหละ
มีคนขอเพลงมาค่ะ
เลมอนอีเลมอนเลมอนเลยนี่แหละมึงนี่แหละร้องมันมันมันภาษามันดิ้นได้
อีเลมอนเลมอนเลย นึกออกปะ ใช้มาหลาย language อ่ะ
อืมหลาย language อ่ะติดตามผลงานของน้องฟลุ๊คแครอนได้ที่ไหนคะ
ค่ะ ไอ จี YouTube Facebook
อืม
TikTok ทุกอย่างเลย Flukkaron ค่ะ
ช่วงนี้ไม่เลยติดตามมั้งคะ
เร็วๆนี้มีภาพยนตร์สองเรื่อง
อืมอุ้ย
แล้วก็ซีรีส์อีกสี่เรื่องค่ะ
โอ้
จะได้ชมกันปลายปีนี้
ได้เลยค่ะถ่ายไวมากๆตัดต่อไวสุดๆค่ะวันนี้เราลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปก่อนนะเทปหน้าอยากจะให้เราไปทานร้านไหนอะไรยังไงนะคะนี่จะบอกว่าคิดถึงรายการหนึ่งมากเคยทำมาหนึ่ง
ค่ะ
อี พี แล้วล้านวิวทุกสองช่องทางด้วยนะชื่อรายการว่าไม่ดังไม่แดกในในเพจตอนนี้สิบสองล้านวิวไม่ได้ทำต่อเลยคิดถึงรายการนี้มากใครอยากให้มี
อะไรคะ
อี พี สองบอกได้เลยนะคะแล้วน้องฟลุ๊กเราจะมีรายการใหม่ไหม
ว้า เร็วๆนี้ค่ะ coming soon
อืมตอบง่ายจังจังลีเกินไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ พูดได้กี่ภาษาเราเนี่ย
เยอะ
เยอะเช่น
안녕하세요 อาริกาโตโกไซมา
เฮ้ยญี่ปุ่นก็มาเหรอ
บองช
อุ้ยูภาษาฝรั่งเศส
มาบูไฮ
อืมฟิลิปปินส์
ประมาณนี้
หรอแต่คำอื่นๆล่ะคะเป็นคำดีกว่านี่เป็นคำเรื่องของคำแหละเจาะเข้าไป
แต่ถนัดอังกฤษมากกว่า
อ่า
English
talk to the fans in English language please
พูดไปเยอะแล้ว
ไม่อันนี้แบบเป็น part แบบอังกฤษล้วน
อะไรนะคะเห็นไหมทีมซับพี่บอกว่าไม่พูดแล้วเดี๋ยวมันแปลอีก
ช่องนี้ไม่เคยใส่ซับมาเป็นเจ็ดปีละ
เขาบอกเลยไปแปลอีกคนก็ดูแบบไม่เข้าใจอีกหนูพูดแล้วเพราะสำเนียงหนูมันแบบฟังยากอ่ะ
ฟังง่ายพอ
งั้นพูดไทยดีกว่าเพราะหนูก็อยู่ไทยมาหลายปีแล้ว
มึงเป็น native มึงเกิดอเมริกาเหมือนยี่ตูน
พี่ตูนอันนั้นคือเพิ่งอยู่ไทยได้ปีสองปีหนูอยู่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่